สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยสูตรของอาจารย์ปัญญานะคะ ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์ดูนะคะ แอดก็รีบลงให้ไวเลยนะคะ สูตรอาจารย์ปัญญานะคะ แอดก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะ หวยออกปุ๊บก็ให้ปั๊บเลยนะคะ ทุกคน เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ เจาะน้อยตัวน้อยชุดเนาะ แต่ว่างวดนี้นะคะก็ไปเข้าข้างหน้าอีกแล้วนะคะ 42 เนาะ มาดูกันนะคะ ผลหวยออกนะคะ 424 821 นะคะ บนออก 821 นะคะ ล่าง 48 เนาะ อาจารย์เข้าไปที่เด่นนะคะ เข้าไปที่เด่น 4 นะคะ เข้าไปที่เด่น 4 ล่างนะคะ 90 90 นี่ไม่เข้านะคะ 90 หลุดนะคะ หวยมาคู่หมดเลยเนาะ โอ้ มี 1 มาตัวหนึ่งนะคะ โอ้ เกือบมันออกกันตัวเก่า 468 อะไรที่มันเคยออกนั่นนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ วันจันทร์นี่ยิ่งวันปราบเซียนเลยนะคะ วันจันทร์ที่ 30 นะคะ เป็นแมตช์สำคัญเลยนะคะ เพราะว่าตัวเด่นนะคะ มันชอบไปเข้าหวยไทย หรือเผลอๆผลหวยลาวพัฒนา จะไปออกหวยไทยเลยนะคะ หวยออกอะไรก็ไปดักไว้ค่ะ ไปดักหวยไทยไว้ทุกคน ลองพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดู แมตช์สำคัญเด้วันที่ 30 นี่ เป็นทิศทางแนวทางหวยไทยด้วยนะคะ <laughs> แอดชอบเอาไอ้เด่นเนี่ยไปทำเป็นหวยไทยค่ะ เราต้องมาดูกันนะคะ สูตรต่อไปทาเคชิค่ะ 1 กับ 2 แยกกันเนาะ 1 กับ 2 แยกกันนะคะ โอ้ ตาย ไอ้ 0 นะคะ 0 ว่าแล้วเขาหลอกพวกเจ้า โอ้ แต่ก็เข้ามายาวนานนะคะ เข้ามายาวนาน เลขดัง โอ้ เขาก็ปล่อยมายาวนานนะคะ ทุกคน โอ้ แต่มันก็เด่นจริงๆนะคะ 0 เกือบทุกสูตรเลย ทำสูตรไหนก็ได้ 0 เกือบทุกสูตรนะคะ ทุกคน ก็อย่างว่าเนาะ 424 821 นะคะ 424 821 โอ้ย แต่ก็เลขกระจายอยู่นะคะ 4821 นะคะ ทุกคน 4821 เขาล็อกกิน 0 วันจันทร์นี่ยิ่งเป็นวันปราบเซียนนะคะ วันจันทร์ยิ่งเป็นวันปราบเซียน บ่แม่นเขาสิเอาคืนเหรอบ่ค่ะ ระวังนะคะ ระวัง ระวัง ปกติเลขดังเขาไม่ค่อยปล่อยนะคะ แต่แปลกมากนะคะ 2-3 อาทิตย์นี้เนาะ อาทิตย์ 2 อาทิตย์ทั้งอาทิตย์หรือเปล่านะคะ เขาปล่อยออกมานะคะ ทุกคน เขาปล่อยเลขดัง เฮ้ย เป็นตาย้านแท้ นี่แหละค่ะ 4 นะคะ เข้าไปที่ 4 4 ก็เดินดีอยู่นะคะ หวยลาวพัฒนาเนาะ อาจารย์ให้ไว้ที่ 4 5 เข้าไปที่ 4 นะคะ สำหรับสายวิ่งรูดนะคะ สายวิ่งรูด รูดเท่านั้นที่รอดนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ หวยลาวพัฒนาส่วนมากจะรูดจะวินกันเนาะ มาดูของวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 30 นะคะ ทุกคน วันจันทร์ที่ 30 อย่าลืมเด้อ วันจันทร์นี่เป็นวันปราบเซียนเลยนะคะ ทุกคน วันจันทร์นะคะ เพราะว่าทิศทางหวยแต่ละอาทิตย์บางทีก็เริ่มใหม่นะคะ บางทีก็เป็นตัวเก่าเนาะ บางทีเริ่มใหม่ บางทีเป็นตัวเก่าอย่างนี้นะคะ มีใครได้ไหมเนาะ ไอ้ 42 นี่ 42 นะคะ ไปได้ทั้งโซนพุ้นนะ พี่น้องทั้งอุบลยโสพุ้นละ เบิ่งทรงนี่ โอ้ย ดีใจนำเด้อค่ะ ใครที่เข้ามาติดตาม บางทีไม่มีแนวทางดูนะคะ เพราะว่าไม่มีใครทำนะคะ ไม่มีใครทำเลยอันนี้นะคะ ถึงไม่ทำมันก็ไปเข้าค่ะ ถึงไม่ทำมันก็ไปออกข้างหน้าอยู่ดีนะคะ ทำไปก็เดี๋ยว ถ้าทำสูตรข้างหน้าแล้วมาออกข้างหลังบ่ บ่แน่เด้ เอานี่แหละค่ะ ลองดูค่ะทุกคน มาดูของวันที่ 30 นะคะ วันจันทร์ที่ 30 กันเนาะ วันจันทร์นี่เกือบวันโกนแล้วนะคะ เพราะวันอังคารนี่หวยไทยออกนี่เป็นวันโกน วันอังคารนี่ แมตช์สำคัญนะคะ มาดูค่ะ เด่น 78 นะคะ โอ้ย เข้าแล้ว เด่น 78 เด่น 78 นะคะ 75 76 73 นะคะ 85 86 83 นะคะ ทุกคน ล่างเด่นนะคะ 23 ค่ะ ล่างเด่น 23 ค่ะทุกคน 21 28 31 38 นะคะ ตัวเน้นอาจารย์ให้ไปที่ 75 85 นะคะ 75 85 75 85 นี่ที่ทุกคนแปลไอ้นี่ให้แอดนี่ แปลเลขงูนะคะ งูกัดมือ ทุกคนแปล 75 หลายหลาย แม่นสิไปออกหวยไทยบ่คะ 75 นี่ 75 บ่เคยออกหวยไทยจักเทื่อเลยค่ะ เด่น 78 โอ้ เด่น 78 เข้าแล้ว ชนกันกับเลขไหลนะ ชนเลขไหลเลยนะคะ เลขไหลไม่แน่อาจจะประกบคู่กันเองบ่วันจันทร์นี้นะคะ เอาไม่แน่ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ เรามาดูสถิติ เรามาดูสถิตินะคะ 7 โอ้ อาจารย์มี 7 นะคะ อาจารย์มี 7 72 723 โอ้ 723 มีในสถิติแล้วสามตัวนะคะ หวยบ่แม่นสิเข้าแล้วบ่นี่หวย 723 นี่มีในสถิติแล้วนะคะ สามตัวนะคะ เหลือแค่ 0 เนาะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์นี่เป็นหวยที่ออก โอ้ ออกไปทั่วทีปเลยไหม โอ้ วันจันทร์จับยากค่ะ วันจันทร์นะคะ นี่ล่าสุดเนาะ นี่ผลหวยออก 70327 ใช่ไหมคะ 70327 โอ้ อาจารย์มีตัวเด่นแล้ว 723 นะคะ ชนตัวเด่นในตัวเก่าแล้วนะคะ 723 นะคะ โอ้ โอกาสเข้าสูงค่ะ นี่นะคะ ดูนะคะ สถิติวันจันทร์มันเกือบเสมอกันทุกตัวนะคะ มาเกือบทุกตัวนะคะ วันจันทร์นี่ มาเกือบทุกตัว 7 ก็เริ่มเดินนะคะ 7 ก็เพิ่งเริ่มเดินนะคะ แรกๆ ไม่เดินเลยนะคะ 7 แรกๆ เกือบไม่มีเลยนะคะ นี่แทบจะไม่มีเลยนะคะ วันจันทร์นี่มีไม่กี่ครั้งเองนะคะ แรกๆมีแต่ 9 กับ 1 นะคะ นี่เพิ่งจะมานะคะ 7 นะคะ สงสัยจะเดินยาวนะคะทุกคน นี่ก็ตามนี้เลยนะคะ 78 ก็สวย เอาลองดูค่ะทุกคน เด่น 78 นะคะ เด่น 78 75 76 73 85 86 83 นะคะ แล้วก็ล่างเด่น 23 นะคะ ล่างเด่น 23 ล่างนี่เด่น 23 21 28 31 38 โอ้ สีมาตัวเก่าบ่ ตัวนี้ตัวเดิมเลยนะคะ ตัวเดิมเลยเนาะนี่ค่ะ โอ้ 21 21 ก็ออกอยู่เด้ 21 นี่ โอ้ 21 ออกหลายรอบอยู่เด้ค่ะ แอดเห็นแวบๆอยู่นะคะ โอ้ย แรกๆมาบ่อยมาก 21 02 โอ้ 21 มาครั้งหนึ่งนะคะ 21 28 นี่ออกบ่อยนะคะ วันจันทร์ โอ้ 28 บักหลายอันนึงค่ะ 28 นะคะ โอ้ มาล่างพร้อม 28 ดูจากสถิติเอานะคะทุกคน ดูจากสถิติเข้าแล้วล่ะนี่ โอ้ วันจันทร์ 2 เยอะอยู่ด้วยค่ะ โอ้ วันจันทร์ 2 หลายเถอะเฮ้ย 2 ลงล่างเยอะอยู่นะคะ วันจันทร์ ดูจากสถิติตรงนี้นะคะ ดูจากสถิติตรงนี้ เอ้า 48 ก็น่ามาได้ทุกคนนี่ โอ้ นี่ 48 ก็มีเด้เฮ้ย นี่บ่แม่นสิออกตัวเก่าบ่คะ ติดตัวเก่าไว้นะคะ ทุกคน ติดตัวเก่าไว้เลยนี่ 84 นี่เห็นบ่นี่ 84 เนาะทุกคน โอ้ย ติดตัวเก่าไว้เด้อนี่ 2 21 ตัวเจาะในอาจารย์มีแล้วเนาะ โอ้ ถ้ารูด 2 ก็มีคือเก่าค่ะ นี่ โอ้ย 48 นี่ทุกคนอย่าลืมติดไว้เด้อค่ะ 48 เนาะ นี่ค่ะ โอ้ 2 หลายอยู่ค่ะ โอ้ 2 เยอะอยู่ด้วย 2 เด่นมากเลยนะคะ 78 นะคะ บน 78 75 85 นะคะ ตัวเน้นอาจารย์ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี ขอให้เป็นแนวทางที่ดีนะคะ 78 เข้าแล้วล่ะค่ะ 78 นะคะ 78 แอดว่าเข้าแล้วค่ะ เพราะว่าชนกันกับเลขไหลนะคะ เลขไหล เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ